ฉันขอบคุณเงิน ฉันมีทัศนคติที่ดีด้านการเงิน เงินมากมายต้องการมาอยู่กับฉัน ฉันลื่นไหลด้านการเงิน ฉันรู้สึกมีความสุขตอนนี้ เป็นวิธีที่ดึงดูดเงินเร็วที่สุด ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงิน ฉันขอบคุณพลังเงิน ฉันมีเงินสดมากมาย ฉันมีช่องทางได้รายได้หลายทาง ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินมาให้ฉัน ฉันมีอิสรภาพด้านการเงิน ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันรู้สึกดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันใช้คำพูดดีๆกับเงินของฉัน